สวัสดีค่ะ สวัสดีเขาเรียกว่ายามค่ำคืนแบบนี้นะคะ วันนี้กุ๊กไก่ก็พาท่านผู้ชมค่ะมาชิมอาหารนะคะ ที่ขอบอกว่าคือจริงๆปกติกุ๊กไก่อยู่พัทยาใต้อยู่แล้ว แต่ว่าเอ๊ะสะดุดที่ป้ายอาหารตรงนี้นะคะ ขอบอกว่าอาจจะเป็นป้ายเล็กๆนะคะ แต่ว่าน่าสนใจมาก เขาบอกว่ามีอาหารพื้นบ้านอาหารทะเล อาหารตามสั่งดูจากรูปอะไรอย่างนี้ แต่ที่วันนี้กุ๊กไก่จะต้องมากดไลค์มาเช็คอินที่นี่ค่ะ เพราะว่าชื่อร้านครัวบันไซนี่นะคะ พี่หนิงที่เป็นนักข่าวเนี่ยเขาแนะนำมาว่าคุณพ่อเขามาเปิดตรงนี้ แล้วเขาบอกว่าเราติดตามนะคะสำหรับการทำอาหารของครัวแสงแก้วนี่เขาบอกว่าตระกูลนี้เขาทำอาหารอร่อยจริงๆ แต่ตอนนี้เขามาเปลี่ยนแล้วเป็นชื่อครัวบันไซแต่ว่าจะอร่อยขนาดไหน แล้วก็ในนี้จะมีอาหารมากมายขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ต้องเข้าไปด้านในไปชิมกันว่าวันนี้เนี่ยเขาจะมีอะไรให้เราทานบ้าง แต่เขาบอกว่าดูจากป้ายแล้ว วันนี้ต้องอ้วนอีกแน่เลยอ่ะ ขออีกมื้อนึงนะ โอเคปะ ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่กุ๊กไก่บอกแล้วนะคะ ว่าวันนี้นะคะ นอกจากที่กุ๊กไก่จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาชิมอาหารที่เขาบอกว่าเป็นอาหารที่พื้นบ้าน แต่ใช้คำว่าพื้นบ้านเนี่ยก็ไม่ถูกนะ ก็คืออาหารพื้นบ้านก็เป็นอาหารที่เขาเรียกว่าเอ่อเราเคยกินตอนสมัยก่อน อาหารโบราณ อาหารป่า อาหารรสจัดถูกไหมคะ โดยคนที่คนไทยก็จะชอบทานอาหารที่ค่อนข้างจะมีรสชาตินิดนึง แต่ว่าต้องเป็นอาหารที่สดด้วย ซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้นะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าไปในป่า เข้าไปในมุมเหลือบหรืออะไรก็ตามนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ อยู่ใจกลางเมืองเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่ากุ๊กไก่จะแนะนำอาหารตรงด้านหน้าเนี่ยไม่ดีเท่ากับตัวเจ้าของนะคะสำหรับตัวเจ้าของร้านบันไซนั่นเองงั้นเดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตต้องต้องสวัสดีแล้ว สวัสดีค่ะ นี่ไงเขาก็เรียกว่าต้นตำรับของคนที่ทำอาหารแบบว่าน่าทานมากๆ คือพอเห็นอาหารนะ แค่ตอนอินเสิร์ตภาพก็ถึงขนาดร้องหิวต้องขอข้าวเลยทีเดียว อาหารที่นี่มีเมนูเยอะขนาดไหนคะ
ก็ก็สมหลายหลายอย่างครับ จะเป็นอาหารทะเล อาหารทะเลอาหารป่าเราก็เรามีฮะแล้วก็พวกเอ็นหอยอะไร
อืมที่พูดถึงเนี่ยนะคะ เมื่อสักครู่ตอนก่อนที่เราจะถ่ายทำรายการกันเนี่ยก็ช่วงที่ทำอาหารเนี่ยคุณพ่อเนี่ยนะคะต้องขออนุญาตเรียกคุณพ่อนะคะคุณพ่อเนี่ยก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเอาอาหารที่แบบว่าเขาเรียกว่าเวลาท่านสมหรือว่าใครก็ตามสมาชิกต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับได้ครับ
ที่อยู่ในเมืองพัทยาเนี่ยเขามาทานที่นี่กันบ่อยนะ สาเหตุเพราะว่าหนึ่งคือ เชื่อมือในรสชาติอาหาร
ครับ
ว่ารับประกันได้ว่าทานแล้วต้องแบบยกนิ้วพาใครมาก็ไม่เสียหน้าน่ะ
ครับ
แล้วก็สองนะคะคุณอยากทานอาหารแปลกๆต้องใช้คำว่าแปลกๆนะอย่างเช่นปลาบางอย่างเนี่ยบางร้านไม่มีที่นี่ก็มี
ครับ
อ่าเดี๋ยวมาอย่างแรกแต่กุ๊กไก่สงสัยค่ะอย่างแรกเนี่ยอยู่ตรงหน้าเลยดีกว่าใกล้ๆตรงนี้เนี่ยดูว่ามันธรรมดานะสำหรับห่อหมกใช่ไหมที่ไหนก็มีหนูอยู่พัทยาใต้หนูทานวัดชัยก็ได้อันนี้คือห่อหมกอะไรคะ
ครับ อันนี้ห่อหมกคือห่อหมกปลาอินทรีกับห่อหมกปลาสากแต่การการนึ่งเราเราจะใช้เวลานึ่ง
อือฮึ
สมมติเวลาสมมติคุณนึ่งปั๊บเนี่ย เอ่อ เรามีเวลาเจ็ดนาที แต่
โอ้มีระบุเวลาด้วย
ใช่ใช่ถ้าถ้านึ่งเกินเวลาปั๊บเนื้อจะแข็ง
อ๋อ
เนื้อจะแข็งแต่เรานึ่งปั๊บต้องให้น้ำเดือดก่อนแล้วถึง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 จะวางห่อหมก
หอมมากท่านผู้ชมคะปกติเนี่ยห่อหมกปลาอินทรีอ่ะเคยได้กินนะ
ครับ
มันก็ค่อนข้างจะเป็นปลาที่ค่อนข้างหาง่าย
ครับ
แต่ปลาสากเนี่ยหายากนะคะพวกไก่ชอบตกปลาจะรู้ว่าแบบว่าปลาสากหายากมากนะปลาน้ำลึก
อันนี้วันนี้วันนี้ปลาสาก
วันนี้เป็นห่อหมกปลาสากค่ะท่านผู้ชมคะ คือ เข้าใจที่คุณพ่อบอกเลยว่า วิธีการนึ่ง
ครับ
ถ้าคุณนึ่งนานไปเนี่ยตัวเนื้อปลาจะแข็ง
ครับ
นะคะแล้วก็ตัวพริกแกงเนี่ยมันก็จะทำให้รูแบบมันไม่เข้ากันแต่นี่มันจะยังหนึบๆนุ่มๆอยู่อ่ะ
เนาะ ครับสมมติว่าถ้านึ่งเกินเวลาปั๊บอะเนื้อเขาจะแข็งมันจะแห้ง
อืม ค่ะ
ครับต้องมีเวลานึ่ง
อันนี้เนี่ยจะบอกว่าในในนี้เนี่ยยังมีน้ำอยู่นะ แต่คุณพ่อบอกว่าไม่ใช่น้ำที่นึ่งนะเป็นน้ำของปลากับพวกเครื่องแกงมันออกมา
ครับ ใช่ครับใช่
แล้วอันนี้คือจะบอกว่า จะกินเป็นกับแกล้มก็ได้นะ หรือจะทานกับข้าวนี้ก็เข้ากันอย่างนี้เลย ขอแบบว่าน้ำปลาโรยพริกหน่อยๆโอ้ยเป็นไงน้ำลายไหลเลยใช่ไหมเข้ากันมากเลยอ่ะอันนี้อร่อยอันนี้
ครับ
confirm อันนี้เรามีเฉพาะที่ร้านสามารถสั่ง
ถ้ามาสั่งได้ครับสั่งได้
สั่งด้วยได้ได้ไหม หมายถึงว่าสั่งห่อไปแบบว่าสมมติว่ามีงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยอยากได้เป็นพิเศษเพราะว่ากุ๊กไก่ว่าจริงๆเป็นเมนูที่สามารถใช้เป็นแบบว่า
ได้ได้
ออกออกหน้างานได้เลยนะ
ได้ วันนี้วันนี้ก็ไปเอ่อเอ่อเมื่อวานนี้ไปที่ วัดตะฮี
อือฮึ
สั่งมาประมาณพันห่อ
อ่า
เลี้ยที่ที่ไอ เอ่อทอดกฐิน
อ่า ก็คืออร่อยท่านผู้ชมสำหรับตัวนี้นะสามารถออเดอร์ไปไปเลี้ยงพระหรือว่าจัดงานเลี้ยงได้เลยอันนี้อร่อยมากๆ
ได้เลี้ยงพระหรืองานเลี้ยงได้ได้ได้ครับ
confirm นะคะคุณจะเลือกเป็นปลาอินทรีหรือปลาสากก็ได้
ได้ครับได้ครับ
คุณพ่อบอกว่าแต่โทรมาล่วงหน้านิดนึง
ได้ครับ
จริงๆขอบอกนะคะว่าติดตามเกี่ยวกับการเปิดร้านอาหารการทำอาหารของคุณพ่อมานานแล้วเขาเรียกว่าตระกูลแสงแก้ว
ครับ
ทำอาหารอร่อยอย่างนี้เลยแล้วที่สำคัญนะคะเขาก็จะมีวัตถุดิบที่ค่อนข้างจะแปลกอย่างเช่นเคยไปทานที่คุณพ่อทำให้ทานคือหอยพอกที่คุณพ่อบอกว่าหาทานยากแต่ว่าถ้ากุ๊กไก่มาเดี๋ยว
ครับ
request เลยเดี๋ยวคุณพ่อจัดให้
ได้ครับได้
หอยพอกของท่านผู้ชมคะถ้าเกิดใครที่เป็นนักท่องเที่ยวเนาะถ้าสนใจนะคะสำหรับร้านอาหารนะคะตรงนี้เนี่ยเราอยู่สายสาม
สายสาม
พัทยาใต้
ครับก่อน
นะคะ
ก่อนถึงก่อนถึงก่อนถึงสะพานบาลีไฮ
ใช่แล้วป้ายก็จะใหญ่โตมากนะคะชื่อร้านบันไซครัวบันไซนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรเรื่อยๆสำหรับคนที่เป็นนักท่องเที่ยวแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนพัทยาเนาะก่อน
ครับครับ
ที่จะขึ้นเขาใช่ไหมก่อนที่จะไปแหลมบาลีไฮ
เออ ใช่
คุณมองซ้ายมือนะคะ ก็จะมีป้ายเป็นร้าน
ครับ
จะบอกว่าเป็นร้านเอ่อกึ่งกึ่งร้านอาหาร กึ่งกึ่งร้านข้าวแต่เขาบอกว่าไม่ใช่ร้านข้าวธรรมดานะคะ
ครับ
ถึงมองว่าเป็นร้านธรรมดา แต่ถ้าเกิดคุณจะจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์ที่นี่นะคะ ก็จุได้เยอะพอสมควรนะคะ เป็นปาร์ตี้ส่วนตัวซึ่งขอบอกว่าอาหารเนี่ยรสอย่างนี้เลย
ครับ
อันนี้แค่ชิมอย่างแรกนะที่ฉันพูดขนาดนี้เพราะว่า มันอร่อย แต่ว่าเอาอะไรคุณพ่อแนะนำให้ทานอะไรต่อดี
อันนี้อันนี้ต้มยำหัวหัวปลากูกับปลาเก๋า
อันนี้ต้องให้คุณพ่อตักให้ทาน คุณพ่อตักให้เลยนะคะ
ได้ได้
สงสัยต้มยำหัวปลากู
อ่าเอาเอา
หัวปลากูนี่คือหาหายากมากนะคะ
เออ หายากหายากมากอันอันนี้อันนี้ปลาอันนี้ปลาเก๋านะอันนี้ปลาเก๋าเดี๋ยว
ถ้าคนที่ทำไม่เป็นคาวด้วยนะ แล้วถ้าไม่สดนะคะ ไม่อร่อยนะ นี่แบบว่าที่นี่มีก็คือ request ได้ อย่างถ้าต้มยำหัวปลาเก๋าเนี่ย ก็ทั่วไปเนาะ เราเคยเห็นเพราะว่าอย่างปลาเก๋าในท้องตลาดจะค่อนข้างเยอะ แต่ปลากูเนี่ยจะค่อนข้างน้อย ไม่เป็นไรคุณพ่อหนูขอแบบว่าชิมน้ำชิมเนื้อนิดนึงก็ได้นะคะ เพราะดูจากสีของรสชาติแล้วน่าจะแซ่บมาก เพราะว่าอันนี้จะต้องรสชาติแซ่บๆ
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับใช่
อันนี้คุณพ่อเขาบอกไว้ว่าถ้าเป็นปลากูเนี่ย ถ้าไม่สดจริง ไม่เซียนจริงทำไม่ได้นะ เพราะว่าคาว เพราะว่ามันจะเป็นปลาเนื้อหนาๆที่เป็นหนังหนา
ใช่ มันจะจะหายากจะหายากคือปลาเก๋าเนี่ยเราสามารถซื้อได้ทุกวัน
ๆ ใช่
แต่ปลากูนี่เราเรา
อืม อันนี้นี่คือ ได้สองแนว สองแนวความหมายคือสำหรับคุณที่แบบว่า ชอบทานอาหารที่เป็น บ้านๆแล้วแบบทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ อันนี้นะคะ รสชาตินี่คือ เอ่อ เหมือน เหมือนเราเราได้พ่อครัวที่แบบต้องใช้คำว่าแบบ ที่เมาเลยนะเพราะรสจัดมาก
ครับ ครับแต่
รสจัดแล้วก็แบบรสชาติแซ่บ
แต่เราเราจะบอกว่าเอ่อคนไหนชอบรสจัดรสไม่จัด เราสามารถทำให้ได้
อันนี้ อันนี้ถ้าเกิดสำหรับกุ๊กไก่นะกุ๊กไก่ว่าโอเค เพราะความเปรี้ยวที่นี่ใช้มะนาวสดนะคะ ไม่ใช่มะนาวขวดรับประกันได้ค่ะ ว่า ทางแม่ครัวเนี่ยบอกว่า วัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเป็นคนไปเลือกสรรมาเอง
ครับ
นะคะ ส่วนการปรุงเนี่ยเขาขอสูตรส่วนตัว คุณแม่ครัวบอกว่าขอสูตรของฉันสูตรส่วนตัวเพราะว่าอร่อยอย่างนี้ คือ เนื้อปลาเนี่ยตอนนี้เขาบอกเลยนะคะว่าหัวปลาเก๋าเนี่ยปกติเป็นคนไม่ทานหัวปลาต้องทานเนื้อปลา
อ๋อ
แต่อันนี้ปลาเก๋าตัวใหญ่มากเพราะเนื้อเยอะมากๆท่านผู้ชมอยากจะบอกว่าเต็มจานเลยแค่หัวปลานะ อันนี้แล้วราคาไม่แพงด้วย อันนี้ชิมแค่สองอย่างเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสักครู่นะคะ ตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อน
ครับ
ขออนุญาตต้องใช้คำว่า ดื่มน้ำ ล้างสิ่งที่กินเข้าไปสักครู่ก่อน เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าบริเวณด้านหน้านี้เด็ดจริง ๆ ค่ะ สักครู่ค่ะ